นี้ไปดูสถานการณ์เรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
เมื่อกี้
พายุฤดูร้อน
เราพูด ในเรื่องของน้ำท่วมใช่ไหมที่เมื่อกี้พูดทิ้งเอาไว้ก่อนที่จะส่งให้พี่แมน
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปนะขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่คุณปรินซ์
ค่ะ
ก็ ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีฝนตกลงมาค่อนข้างหนัก
อืม
แล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะก็เลยทำให้น้ำตกที่แม่น้ำกลางเนี่ยมันเกิดน้ำป่าไหลหลาก
ค่ะ
แล้วก็เข้าท่วมนะครับเข้าท่วมในพวกร้านค้าริมน้ำคดนะฮะก็เสียหายไปเนี่ย10 กว่าร้านเลยนะครับ
โอ้
ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงพื้นที่ไปครับเพื่อไปช่วยเหลือแล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนว่าให้ระวังกันด้วย
ค่ะ อืม
คือให้เตรียมความพร้อมกันเอาไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะดูจากภาพนะครับนี่นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปครับที่จังหวัดเชียงใหม่ที่บอกเอาไว้ว่าเมื่อคืนเนี่ยก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับที่น้ำตกแม่กลางภายในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พบว่ามันก็เกิดน้ำป่าไหลหลากจากยอดดอยลงมา
อืม
คือเนี่ยฮะคือถ้าเกิดว่าเราดูอันนี้ยังไม่เห็นน้ำท่วมนะ
คือเขาบอก
อันนี้คือนักข่าวเดินอยู่คือยังไม่ถึงจุดนะ
ว่าพื้นที่ข้างล่างเนี่ยเขาประสบปัญหาเรื่องของน้ำแล้งมาแล้วน้ำมันก็ช่วยมาเติมแหล่งน้ำข้างล่างไงมันก็เลยไม่ได้ท่วมหนัก
นี่อันนี้นี่นี่นี่ นี่ นี่อันนี้คือน้ำซึ่งจะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันเป็นสีแดงขุ่นแล้วมันก็ไหลแรงด้วยนี่ฮะเห็นว่ากระแสน้ำนี่ไหลลงมาแรงแต่เคราะห์ดีอย่างที่คุณปรินซ์ได้บอกเอาไว้คือมันยังไม่ท่วมพื้นที่ตอนล่างเนื่องมาจากว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำมันแห้ง
ค่ะ ใช่ ก็ขาดน้ำ
พอมีฝนตกลงมามันก็เลยไปเติมเต็มนะฮะ
ค่ะ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ายังประมาทไม่ได้นะถ้าเกิดว่ามันยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแบบนี้อยู่
อืม
ก็ไม่แน่เหมือนกัน
ใช
อยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วยในช่วงนี้นะครับ
่ ใช่ค่ะเนี่ยดูจากภาพน้ำตกนะคุณดูน้ำแรงมากเลยนะคะคือมันตกจากบนอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
แรงอยู่แรงอยู่ ครับ
แล้วพอน้ำมันเยอะขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่ามันก็ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำแต่โชคดีอย่างที่คุณเกมบอกว่าข้างล่างเนี่ยเขาขาดน้ำอยู่แล้วน้ำแล้งกลายเป็นว่าน้ำเนี่ยมันช่วยมาเติมชาวบ้านก็เลยไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสักเท่าไหร่
ครับ ครับ ทีนี้ที่มันท่วมเนี่ยมันกลายเป็นไปท่วมในจุดที่เขาทำเอาไว้เพื่อเป็นจุดแวะ
อืม รับนักท่องเที่ยว
คือเป็นจุดขายตรงนั้นเนี่ยมันท่วมแล้วพอมันท่วมแล้วมันก็ไปทำให้ร้านค้าของเขาเนี่ย
ค่ะ เสียหาย
มันก็เสียหายไปด้วยนะครับทีนี้ก็น่ากลัวนิดนึงคือน้ำมันเป็นสีแดงขุ่นๆน่ะถ้าเกิดว่าตามหลักการแล้วเวลาน้ำมาเป็นสีนี้เนี่ยก็ต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
ระแวดระวังกันเอาไว้ก่อนนะครับ
ใช่อันนี้ยังไม่ค่อยแดงมากเท่าไหร่เนาะ
เมื่อกี้ในจุดเมื่อกี้มันจะแดงกว่า
อืม
อันนี้ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนค่ะ
จากเชียงใหม่ นะครับตอนนี้พี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะชาวสวนมะม่วงเนี่ยก็บอกกับนักข่าวของเราว่าตอนนี้เดือดร้อนเลยเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้คือเจ็บมาแล้วหนึ่งดอกหนึ่งหมัดคือเจ็บจากโควิดนะฮะคือตอนนั้นคือขายมะม่วงไม่ออกเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีคนก็ไม่มาซื้อ
ค่ะ ค่ะ ไม่มีนักท่องเที่ยวส่งออกก็ลำบาก
ลำบากเจ็บดอกที่2ก็คือมาจากพายุนะฮะที่ พัดเข้ามาฝนตกหนักนี่จากภาพจะเห็น
โอ้ มะม่วงตกพื้น
มีมะม่วงเนี่ยโอ้โหตกลงมาเต็มเลยนะครับคืออันเนี้ยเขาปลูกกันเยอะด้วยนะปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองบนเนื้อที่กว่า
อืม
40 ไร่นะครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่สวนแห่งหนึ่งนะครับอยู่ที่หมู่ 4 บ้านโคกมะเขือตำบลซากเหล็กนะครับจังหวัดพิจิตรก็เนี่ยมะม่วงจำนวนมากเลยครับก็ร่วงลงมาเพราะว่าเจอพายุนะครับ เขาบอกว่าคือที่ร่วงลงมาอันนี้เป็นรุ่นที่2นะครับคือรุ่นแรกเนี่ยมันก็ขายไม่ค่อยได้ไปแล้วนะทีนี้พอถามว่าที่ตกลงมาเนี่ยมีจำนวนมากไหมก็บอกว่าเยอะเลย 3,000 กิโลกรัม
โอ้ประมาณ3 ตันนะคุณ
ใช่ทำยังไงล่ะแบบนี้คือถ้าเกิดว่าปล่อยเอาไว้ก็เสียหายครับ
อืม ค่ะ
ทางเกษตรกรเนี่ยก็เลยบอกว่างั้นต้องเอาเข้าโรงกวนแล้วจะได้แปรรูปเป็นมะม่วงแผ่นแทน
อืม อ๋อคล้ายๆแบบมะม่วงกวนแล้วก็เอาไปทำเป็นแผ่นบางๆแปรรูปเพื่อทำอาหารได้ด้วย
ครับ ครับ ทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังนะคือเจ้าของสวนเนี่ยชื่อว่า
อ่า
พี่ณสนศรีเกษมนะครับก็บอกว่าคือปลูกมะม่วงเนี่ยมากว่า40ไร่นะครับ
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยเจอหมัดแรกคือโควิดก็เจ็บไปเยอะแล้วนะฮะทีนี้ตอนนั้นเนี่ยมีตลาดมารับซื้อก็ต้องยอมขายไปถูกๆเพราะว่าไม่ค่อยมีคนมาซื้อกิโลกรัมนึงเนี่ย10
อืม
บาทเท่านั้นเองนะ
อุ้ยถูกนะ
เออ
คืออันเนี้ยดีสำหรับคนกินเวลาเราไปซื้อเออดีมันถูกแต่ไอคนขายเนี่ยเกษตรกรเนี่ยลำบาก
ครับ อืม เออ ครับ มันคุ้มไหมนะ
มันเหมือนกับว่าพอผลผลิตมันออกมาเยอะไง
เออ ครับ
มันเหมือนกับว่ามันยิ่งเยอะ
อืม
ราคาในตลาดก็จะยิ่งตกมันเหมือนอุปสงค์อุปทานอะ
ใช่ อืม demand supply นะครับพอเรามีสินค้าเยอะแล้วความต้องการ
demand supply ใช่ น้อย
มันน้อยเนี่ยก็ชัดเจน <laughs> ชัดเจน
อืมราคาก็ตกแต่ถ้าช่วงไหนที่อย่างช่วงหน้าแล้งจะสังเกตว่ามันจะมีพืชผักบางอย่างที่ขายแพงเออใช่
ครับ มะนาวมะนาว มะนาวเออ
แพงเพราะว่าอะไรผลผลิตมันออกมาในช่วงหน้าแล้งน้อยไงคนต้องการสูงมันก็เลยแพงอันนี้มันกลับกันเลยแล้วก็น่าเห็นใจพี่น้องเกษตรกรมาก
ครับ อืม ครับนะเขาก็บอกเอาไว้ว่าเนี่ยนะก็ตอนนี้เนี่ยคือต้องการเงินทุนไปทำสวนครั้งต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยคือสนใจอยากจะทานมะม่วงอร่อยๆ
อืม อยากจะอุดหนุนหรืออยากจะซื้อไปแปรรูป
อุดหนุน หรือว่าอาจจะมาซื้อมะม่วงที่แปรรูปแล้วก็ได้ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทร
อ่า ค่ะ
0847061059 ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อช่วยเหลือ
อีกหนึ่งครั้งฟังดีๆเหมือนของ
พี่เขา 0 084 706 1059
ส่งมาที่เนชั่นก็ได้นะคะชื่อคุณพี่อะไรนะ
คุณพี่ สนศรีเกษมนะฮะ
คุณพี่สน จากพิจิตรใช่ไหมคะ
ครับจากพิจิตรนะครับ
เก็บเงินปลายทางก็ได้ค่าส่ง
อืม
เดี๋ยวพวกเราจะช่วยกินแล้วก็ช่วยอุดหนุนนะ
อืม ช่วยอุดหนุนพี่ก็หน่อยนะครับ
เออกิโลละ10 บาทเองแล้วเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ด้วยนะโอ้โหแน่นอนว่าเป็นของดีของคนไทย
10 บาท10 บาท ครับ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ คือเวลาได้ของดีๆเนี่ยคือพวกนี้นะ
ผลไม้ไทย
ซื้อมาทานเลยก็ได้หรือถ้าบางคนเนี่ยอาจจะชอบน้ำปลาหวานเนี่ยก็เอามาทำได้เหมือนกัน
ใช่ อืม อืม
ซื้อน้ำปลาหวานมา
น้ำลายไหล
ซื้อพริกมาซอยชุบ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 แล้วก็ไปเอา
อ่าอ่าอ่า
กุ้งแห้งต้มเองซะหน่อยต้มให้มันนิ่มๆเอามาตำแล้วเอามาผสมกับื
อ่าใช่ใช่โอ้โหตายละ อ ม
น้ำปลาหวาน
เข็ดฟันเลยทีเดียวนะคะโอ้
ครับ ผมได้เป็นพ่อครัวด้วย
ใช่ไหมพ่อครัววันหลังคุณต้องหาอะไรมาให้ฉันชิมแล้วล่ะ
<laughs> ครับ ครับครับ
นะคะอ่ะช่วงนี้ผลไม้นะมีผลผลิตออกมาเยอะในช่วงหน้าร้อนนะคะแต่ว่าผลกระทบที่ตามมาก็คือว่าพายุฤดูร้อนแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรก็ต้องหาทางในการแก้ปัญหานะคะยังไงก็เอาใจช่วยก็แล้วกันค่ะ